น่ะน่ะน่ะมันห้าวห้าวจัดห้าวจัดนี่นาตยาห้าวจัดมาดิน้องมาดิน้องมาดิครับผมเอ้ยมันสวนมันสวนนี่ไงโอ้โห แล้วผมติดพิษตายให้ตายเถอะมาครับท่านผู้ชมผมว่ามันต้องมี แมตช์ล้างแค้นกับนาตยาเนี่ยมาพอดีเลย ตายยากเหลือเกินเอ้ยตายพร้อมกันนี่หว่า <laughs> ไม่ใช่ตายยาก มามานี่สิน้องมานี่เอาโดนแข็งเรียบร้อยครับผมมาดิมาดิจะสวนปะล่ะสวนอีกปะล่ะเอ้ยไม่โดนเอาดิ skill ไม่โดนเรียบร้อยครับผมผมขึ้นมาแล้วครับผม ไหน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 หาที่แอบก่อนไม่องไม่แอบแล้วมาดิโอ้โหแข็งไม่โดนนี่ไงผม ulti ไปเลยแล้วกันแข็งไม่โดน ulti เรียบร้อยครับผมโอ้โห
Rolling up the payroll. Really by my Gouda a lot, a lot. Big butt hump, shot for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up, baby. Egg roll, rolling up the payroll.
โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Taryn Channel นะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกท่านเนี่ยผมก่อนที่ไปรับชมนะเพื่อนก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะเพื่อนมาผมส่วนเซต item นะครับเราจะออกมาประมาณนี้เลยครับผมเอื้อ ท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นอยู่เออมันไม่บังหรอก นะผมเราจะมาเล่นเออ เตี่ยวเซียนนะ วันนี้เราขอมาเลนกลางสักนิดนึง โหผมไม่ได้จับเมจนานนะขอลองหน่อย นะครับจับแต่ป่า อาวีก็เพิ่งกลับมาได้แตะแต่มันมีหน่วงๆนิดนึงนะโหแลกกันไปหมัดสองหมัดเอาดิ ใส่ skill นี่ไง ไอ้หนูเฮ้ยโอ้โหมันโดนว่ะ เอ้ยเอ้ยขอคืนทีนึงมาโดนโดนโอ้โหไม่โดน ให้ตายเถอะ ขออนุญาตเก็บเลือดไปก่อน หุ้ย ตัวอะไรอะเพนเหรอโอ้โหโคตรเฟี้ยวเฮ้ยโอ้โห ใจเย็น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 ผมฟิกอุ้ยโอ้โหไม่โดนแข็งด้วย แม่ เกือบตายเอา ผมเกือบตายครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวผมต้องกลับบ้านก่อนเลยนะ โอ้โหมันเล่นผมแรงจัดเลยไหนมาสิโอ้โหเขาไปบนกันแล้วเดี๋ยวผมขอเคลียร์กลางสักแป๊บหนึ่งนะ อุ้ยโอ้โหฝั่งเราโดน first blood ไปเลยครับผมเดี๋ยวรอก่อน พี่กำลังไปช่วยไอ้หนู รอแป๊บหนึ่งปลาหมึก เพนกำลังมาตอนนี้สามสามมาผมมี ulti แล้วผมมี ulti แล้วผมล็อกแข็งโอ้โหแข็งไม่โดนสักคน แล้วเพนเราไปแล้วเพนเราไปแล้วเรามาไล่เอาแทงตัวหลังแล้วกันมาดิปับ ปับอือหือไม่โดนไวโอเลตลัดเอ้านาตายาทำไรหนูเรียบร้อยฮะฟิกติดคืออีกเฮ้ยไม่ตาย นาตายาไม่ตายเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ขอเคลียร์ creep ก่อน เฮ้ยแต่เราเลือดเต็มเอ้ยแต่ mana เราจะหมด มามามาอุ้ยโอ้โหไปแล้วผมไม่อยู่แล้ว ไวโอเลต ผมมาช่วยแล้วเพื่อน ผมมาช่วยแล้วเฮ้ย ม หมึกอติมาช้าไป แม่งเอ้ย เรามาช่วยบนได้คิวเดียวเองนะผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่นะผม อ่านาตาย่าไอ้หนู มาสิ จะเอาเหรอรู้สึกว่าแบบเล่นแหลมเหลือเกินนะนาตาย่านะ นะนะนะมันห้าวห้าวจัดห้าวจัดนี่นาตาย่าห้าวจัดมาดิน้องมาดิน้องมาดิครับบอกเอ้ยมันสวนมันสวนนี่ไงโอ้โห แล้วผมติดพิษตายให้ตายเถอะเรียบร้อยสวยจัด มาครับท่านผู้ชมผมว่ามันต้องมีแมตช์ล้างแค้นกับนาตาย่าเนี่ยมาพอดีเลย ตายยากเหลือเกินเอ้ยตายพร้อมกันนี่หว่า <laughs> ไม่ใช่ตายยาก มามานี่สิน้องมานี่เอาโดนแข็งเรียบร้อยครับผมมาดิมาดิจะสวนปะล่ะสวนอีกปะล่ะเอ้ยไม่โดนเอาดิ skill ไม่โดนเรียบร้อยครับผม แมตช์นี้มันต้องสวนเอ้ยมันต้องมีแก้แค้นนะเว้ย มีแมตช์ล้างตา ไอ้หนู มาน้ำยาล้างตาหรือเปล่าอ่ะ มีอะไรติดตาอีกไหมอ่ะ ไปผมเดี๋ยวเราขึ้นไปช่วยบนกันนะเพื่อนๆแหมนาตายาก็เถอะปล่อย skill คล้ายๆกัน นะเดี๋ยวรอดักนี่ไง แข็งหือมัน skill พอดี มาดิผมเอาโตโร่เอาผมช่วยไว้เลยติดโตโร่เอาปับปับล้วงให้เป็นหน้าที่ของคนอื่นนะผมแต่แครี่มันยังไม่ตายเลย ไปไปไปยังไงก็ได้ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้คิวอุ้ยโอ้โหทำไมมันแข็งช้าจังวะเอาโดนนะน่ะโดนนะ เจ็บเจ็บเจ็บมาดิปรับเรียบร้อยครับผม เจ็บปานตายจังหวะนี้มายืนเล่นในวงผม วิลกลางเขาไหวไหมเนี่ย รอแป๊บหนึ่งเพื่อนกำลังจะไปช่วยหรือเปล่าเลือดเราน้อยว่ะ เขาไม่บวกกันแหละเรากลับมาก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆตอนนี้เราได้เติมเต็มมาเป็นที่เรียบร้อยนะผมเติมเลือดเต็มเลือด นะครับเฮ้ยโดนแข็งอีกรอบนึงโอ้โหนาตาย่าไอ้หนูอย่างนี้ก็แตกดีครับผม อะไรครับเนี่ยน้อง โอ้ตอนแรกเล่นแบบโคตรห้าวเลยนะนาตาย่าเนี่ยมาดิ ไปขึ้นไป แต่มันมีอ้อยวิ่งลงมาว่ะ มีป่ะเอ้ยอ้อยอยู่บน นึกว่าอ้อยเอ้ยนี่ไงกำลังมา อ้อยกำลังมาเราจะดักดีไหมหูยทั้งซ้ายทั้งขวาเฮ้ยอ้อยไม่มาแล้ว เฮ้ยเอามาเว้ยเฮ้ยมันเห็นผม มันเห็นผม ผมโดน ไปก่อนไม่อยู่ครับผม มันจะเล่นกลางวะเฮ้ย มันจะเล่นกลางขออนุญาตโอ้โหแล้วมากันเต็มโอ้โหแล้วมันแค้นผมจัดดูดินาตายาแค้นผมจัดอันติเคลียร์คลิปเลยแล้วกัน หูแม่งโคตรแค้นอ่ะเพื่อน อุ้ยโอ้โหแล้วเพนเราเขาสุดซะด้วยแบนซะด้วยสิ สวยนะเพื่อน ไปครับผมเดี๋ยวเราไปไหนกันดี เคลียร์กลางแป๊บนึง หรือว่าจะไปเติมเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นอุ้ย ดีนะเพนผมมา แม่ถ้ามันอยู่กับผมหนึ่งต่อหนึ่งนะผมน่าจะตายก่อน โอ้โหเพนช่วยชีวิต ไปครับผม เฮ้ยเอ้าเมดเมดยังไม่มา เราขออนุญาตหลอยป้อมไปก่อนเลยแล้วกันนะเพื่อนๆปับปับ เฮ้ยเมดไปบนโอ้โหอย่างงี้ก็หวานเจี๊ยบเดียวผมได้กลางอย่างสวย เรียบร้อยฮะ สวยงามจัด รอแป๊บนึงนะเพื่อนกำลังไป มาแล้วมาผมมาแล้ว ผมขึ้นมาแล้วครับผม ไหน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 หาที่แอบก่อนไม่องไม่แอบแล้วมาดิโอ้โหแข่งไม่โดนนี่อ่ะผมอันติไปเลยแล้วกันแข่งไม่โดนอันติเรียบร้อยครับผมโอ้โห ยังจะโดนติดพิษผมไปอีกเหรอ หมาผมตอนนี้ป้อมเขาโล้นกว่าเรานะ ถ้าเราแพ้นี่โอ้โหงานหยาบเฮ้ยเอาไอ้หืม เดี๋ยวมาแม่งมาแบบ โอ้โหทำมึนจัด มาดิได้ป้อมได้ป้อมเพื่อนตีป้อม ไวโอเลตโอ้โหแม่งห่วงแต่คนว่ะ อยากได้ป้อมอ่ะเพื่อนขอป้อมได้ไหมอ่ะ ป้อมนี้เลยแล้วกัน มาครับผมตอนนี้เอ้ยใครไปวะน่ะ เอ้ยไวโอเลตจะตายเดี๋ยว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 กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วไหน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 อยู่ไหนกันอยู่นี่นี่เองโดนแข็งเรียบร้อยครับผมอุ้ยตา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 ยเรียบร้อยอุ้ยโอ้โหผมไม่ได้คิว เฮ้ย โอ้โหแล้วผมแข็งยังสวยอะเพื่อนๆไม่ได้คิว โอ้โหเซ็ง เซ็งจัดเลยตอนนี้
ภายใต้ความเจริญรุ่งเรือง
โอ้โหสาทำดีอะทำซะสวยอะเพื่อนๆไม่ได้คิวซะงั้น ไม่เป็นไรครับผม โอ้ถือว่า assist เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนะอ้อยเออเฮ้ยเราหมึกเรามีฮิวนี่หว่านี่ไงเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน ผมเนี่ย skill ไม่โดน ไปครับผมเดี๋ยวผมขอ buff ฟ้าหน่อยนะเพื่อน ขอ buff ฟ้านะ รู้สึกว่า buff ฟ้ามันกินแรงเกินไปนะผม ขอหน่อยแล้วกัน หรือว่าตัวนี้มันเหมาะกับฟาร์มมาเพื่อน เอ้ยเอ้ยอย่าแย่งเฮ้ยเอ้ย เฮ้ย อย่านะเออ แม่จะมาเอา buff ฟ้าตัวเองไม่ได้ใช้อ่ะ เอาดิเอาดิ โอ้โหมาแล้วเว้ยตัวห้าวมาแล้วเว้ยดูดิ อืม skill แม่นจัดตอนแรกอ่ะ ตอนนี้ไปไหนแล้ว นัตยาผม ยังไม่ได้ป้อมในนะเพื่อนๆเราต้องถอยก่อน นึงขอเคลียร์แป๊บ หิวเงินช่วงเนี้ยอยากให้มันแรงไงเฮ้ยอ่อยมาอ่อยมาโดนแข็งเออไม่โดนไปแล้วไปแล้วโอ้โหเกือบตาย โอ้โหมันโถมมันโถม ถ้าผมโดนตันนะไม่น่ารอดนะเพื่อนๆ โอ้ เกือบไปแล้วไง โอ้ยโอ้เอาเอาเพื่อนเพื่อนเราไปเข้าไปข้างในกันแล้ว เรายังโอ้โหแล้วป่าทิ้งให้ผมตีมังกรกับแอเลนแล้วดูเลือดสภาพแอเลนดิ โอ้โห มาช่วยมือก่อน ผมช่วยมือก่อนโอ้เอาแล้วหมึกสวนหมึกสวน จังหวะนี้หมึกสวนเอ้ยโอ้ยโดนผมโดนผมเออเอาดิเอาดิปับเอ้ยโอ้ ผมโดนลาดอีกแล้วอะครับ <laughs> อะไรครับเนี่ย ขยันลาดกันจังเลยวะฮะ มาผม มาต่อกันเลยตอนนี้เพื่อนเราทำคลิปสวยกันมากนะผม แต่บนก็คลิปใกล้หมดแล้ว ด่านคลิปสวยเราไม่ต้องทำอะไรครับผมเราไม่ใช่ป่าเราไม่มีหน้าที่รับแล้วผมรับเวฟรับคลิป นะครับเราไม่ต้องไปดงไปดันแล้ว เราเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้แหละ มาดิมาดิโตโร่มาดิโอ้โหเอาอีกแล้วโตโร่มันเอาอีกแล้วโอ้โห แข็งโดนนะแต่มันใช้ skill ล้างอ่ะน้องเอาโดนแข็งสองตัวอย่างนี้เรียบร้อยเข้าดิเพื่อนเข้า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  โอ้โหแล้วไม่มีใครเข้าเรียวมาอ่ะเรียบร้อยครับผม เรียวมาแตกเรียวมาแตกแล้วมีใครโดนแข็งไหม โอ้โหแล้วช่วงนี้ผมแข็งแม่นจัดแล้วเพื่อนๆเอาดิเอาดิ เอาดิอ้อยอ้อยแข็งเรียบร้อยครับผมโอ้โหแต่แข็งแบบแม่นจัดแต่ไม่ได้คิวนะ โอ้ผม assist ไปสิบเอ็ดแล้วว่า เฮ้ย ขอคิวได้ไหมฮะ นี่ป้อมบนจะแตกแล้วนะ เพื่อน สามทางเลยปะ สามทางเลยลูกพี่ โอ้โหแล้วเพนผมสดจัดโอ้โหเข้าไปแล้ว เพนผมโคตรสดนะ ตอนนี้แต่มานาผม จะหมดอีกแล้ว มา เดี๋ยวผมขอเอาคีปก่อน เอาบัฟฟ้าแป๊บหนึ่ง เฮ้ยโอ้ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย แม่งเอ้ย แล้วคือผมมารอบแรกมันก็ยังให้อยู่นะ แล้วดูมานาตอนนี้ผมหมดแล้ว แต่มันกลับไม่ให้ผม วัดโธ่ แล้วใครบวกกันกลางวะน่ะ ได้เว้ยได้เว้ยได้เว้ย จบแบบหวานหวาน happy ending นะผม สวย ไปคลิปลูกพ่อ ไปจบเกมกันดีกว่าครับผม มา โหดูดิ คลิปมันตัวใหญ่กว่าเดิมวะเนี่ย skill ของเอ้ย skin ของไอ้ปั๊มเอ้ยเอาตายเลยเอ้ยนาตายาโดนแข็งเรียบร้อยครับผมไม่ได้ kill ไม่เป็นไร แต่ได้จบเนี่ยแข็งมาอีกที บับ โอเคเพื่อนๆ ก็สำหรับเกมนี้นะผมก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆ สำหรับไอ้ตัวนี้ก็ มันมีเกาะก็จริงนะครับผมแต่มัน มันไม่ไม่มันมันโดนสตันได้แล้วอ่ะเพื่อนๆเออมันก็จะ โกเออโกงน้อยลงนะผมแต่ได้ที่หนึ่งได้ เอ็ม วี พี อ่ะ คิวน้อยแต่ได้ เอ็ม วี พี คิดเอา โอ้โหเพื่อนๆ นะผมส่วนเซตไอเทมก็ตามนี้เลยครับผมเออตามที่ผมพูดเลยก็อย่าไปยึดแหลมนะผมอารมณ์ประมาณแครี่เลย นะครับบางเฉียบเฉียบ โดนสะกิดก็ตายแล้วโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน